สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในตำนานกรีกโบราณ ที่ไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอน แต่มันคือเรื่องจริง และเหล่าทวยเทพผู้ยิ่งใหญ่ ก็ไม่ได้อยู่แค่บนภูเขาโอลิมปัสเท่านั้น วันนี้เราจะมาเริ่มต้นการผจญภัยครั้งแรกของเด็กหนุ่มผู้ไม่ธรรมดาคนหนึ่ง ผู้ที่ถูกลิขิตให้ต้องมาเผชิญหน้ากับโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ นี่คือปฐมบทของเรื่องราวทั้งหมด เพอร์ซี่ แจ็กสัน กับสายฟ้าที่หายไป เด็กชายผู้ถูกลิขิต และค่ายฝึกเหล่าเดมิกอด เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในฤดูร้อน ณ แยงซี่อะคาเดมี่ โรงเรียนประจำสำหรับเด็กที่ถูกมองว่าเป็นเด็กมีปัญหา เด็กชายคนนี้คือ เพอร์ซี่ แจ็กสัน สำหรับคนภายนอก เพอร์ซี่เป็นเพียงเด็กชายวัย สิบสอง ปี ผู้ซึ่งมีปัญหาด้านการเรียนรู้ ทำให้เขามักอ่านสลับคำ และมีอาการสมาธิสั้น ที่ทำให้เขามักจะหลุดออกจากบทเรียน ส่งผลให้เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนมาแล้วหลายครั้ง และต้องย้ายโรงเรียนอยู่บ่อยๆ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา หากแต่เป็นเพียงสัญญาณบางอย่าง ที่บ่งบอกว่าเขาไม่เหมือนใคร ในแต่ละวัน เพอร์ซี่ต้องเผชิญกับการถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมชั้นจอมอันธพาลอย่าง แนนซี่ บอโบฟิช เด็กสาวตัวอ้วนผมแดงที่มีใบหน้าคล้ายหนู ที่มักจะหาเรื่องและทำลายข้าวของเพอร์ซี่อยู่เสมอ และอาจารย์วิชาคณิตศาสตร์ผู้ดุดัน มิสซิสดอล ผู้ซึ่งมักจะมองเพอร์ซี่ด้วยสายตาแปลกๆ ราวกับว่าเธอรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับเขา แต่โชคดีที่ชีวิตในโรงเรียนของเพอร์ซี่ไม่ได้โดดเดี่ยวเสียทีเดียว เขามีเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวที่คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ นั่นคือ โกเวอร์ อันเดอร์วูด เด็กชายผอมแห้งขี้กลัว ผู้ที่มักจะถูกเพื่อนๆแกล้งเช่นกัน โกเวอร์เป็นเหมือนเงาของเพอร์ซี่ คอยเป็นกำลังใจและปกป้องเขาเท่าที่กำลังเล็กๆของเขาจะทำได้ เพอร์ซี่มักจะรู้สึกแปลกๆกับโกเวอร์ เพราะดูเหมือนขาของเขาจะผิดรูปเล็กน้อย และมักจะใส่กางเกงที่หลวมๆอยู่เสมอ เพอร์ซี่พึมพำกับโกเวอร์ ฉันไม่เข้าใจเลยโกเวอร์ ทำไมเรื่องแปลกๆต้องเกิดขึ้นกับฉันตลอด ฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่เคยเข้ากับใครได้เลย โกเวอร์ตอบกลับว่า บางทีนายอาจจะพิเศษกว่าคนอื่นก็ได้นะเพอร์ซี่ ฉัน ฉันต้องปกป้องนาย ในวันทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทน ซึ่งเต็มไปด้วยรูปปั้นและโบราณวัตถุของกรีกโรมัน มิสเตอร์บันเนอร์ อาจารย์วิชาภาษาลาตินผู้รอบรู้ กำลังบรรยายเรื่องเทพนิยายกรีกด้วยความกระตือรือร้น แต่ความสงบสุขก็ถูกทำลายลง เมื่อแนนซี่ บอโบฟิส ผู้ไม่เคยเลิกยุ่งกับเพอร์ซี่ได้กลั่นแกล้งเขาอีกครั้ง และด้วยเหตุผลบางอย่าง แนนซี่ก็ถูกผลักลงไปในบ่อน้ำพุ มิสซิสดอล อาจารย์วิชาคณิตศาสตร์ผู้ดุดัน เรียกเพอร์ซี่ไปคุยส่วนตัวในมุมมืดของพิพิธภัณฑ์ ทันใดนั้น ร่างกายของเธอก็เริ่มบิดเบี้ยว ผิวหนังเหี่ยวย่น แขนงอกเป็นปีกค้างคาว เล็บแหลมคมงอกยาว ดวงตาเรืองแสงด้วยความมุ่งร้าย เธอได้เผยร่างที่แท้จริง กลายเป็นปีศาจร้าย หนึ่งในฟิวรี่ ผู้ลงทัณฑ์จากนรก เธอบอกว่าเธอรู้ว่าเพอร์ซี่เป็นใคร และกล่าวหาว่าเพอร์ซี่ขโมยบางสิ่งบางอย่างไป ในช่วงเวลาวิกฤต ขณะที่ฟิวรี่กำลังพุ่งเข้าใส่เพอร์ซี่ มิสเตอร์บันเนอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น โยนปากกาธรรมดาธรรมดาด้ามหนึ่งให้เพอร์ซี่ ทันทีที่ปากกาแตะมือเพอร์ซี่ มันก็กลายร่างเป็นดาบสีบรอนซ์ ดาบที่ดูเก่าแก่ แต่กลับคมกริบ เพอร์ซี่ตกใจและสับสน แต่ก็มีสัญชาตญาณบางอย่างบอกให้เขาต่อสู้ เขาใช้ดาบนั้นฟันมิสซิสดอล ทำให้ร่างของเธอกลายเป็นผุยผงไปต่อหน้าต่อตา มิสซิสดอลในร่างฟิวรี่ พูดว่า แกหนีไปไม่พ้นหรอก อีกลูกครึ่งเทพ ฉันรู้ว่าแกเอาอะไรไป เพอร์ซี่ตอบด้วยเสียงสั่นเครือ อะไรกันนี่ อะไรกัน นี่มันเรื่องอะไร ฉันไม่ได้เอาอะไรไป มิสเตอร์แบนเนอร์ตะโกนบอกเพอร์ซี่ว่า เพอร์ซี่ใช้มันซะ หลังจากเหตุการณ์ที่ดูเหนือจริง เพอร์ซี่กลับไปที่ห้องเรียนด้วยหัวใจที่เต้นรัว เขาพยายามถามเพื่อนๆ และมิสเตอร์แบนเนอร์ เกี่ยวกับมิสซิสดอล แต่ที่น่าแปลกใจคือ ไม่มีใครจำเธอได้เลย ทุกคนมองเพอร์ซี่ราวกับเขาพูดเรื่องไร้สาระ ทุกคนทำราวกับว่ามิสซิสดอลไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโรงเรียน เพอร์ซี่เริ่มสงสัยว่าเขาเป็นบ้าไปแล้วหรือไม่ หรือนี่เป็นเพียงความฝันอันน่ากลัว โกเวอร์เพื่อนสนิทที่ซื่อสัตย์ของเพอร์ซี่เข้ามาปลอบใจ และในที่สุด โกเวอร์ก็ตัดสินใจเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจที่เขาเก็บงำมาตลอด เขาไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดา เขากลับมีร่างกายท่อนล่างเป็นแพะ เขาคือแซเทอร์ ผู้มีหน้าที่คุ้มกันเหล่าเดมิกอด โกเวอร์ยอมรับว่าเขารู้เรื่องมิสซิสดอลมาตลอด และรู้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับเพอร์ซี่ โกเวอร์เล่าให้เพอร์ซี่ฟังถึงโลกที่ซ่อนอยู่ โลกที่เต็มไปด้วยเทพนิยายกรีก ที่เหล่าเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เช่นซูสราชาแห่งทวยเทพ โพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเล และเฮดิส เทพแห่งยมทูต ต่างก็ยังมีชีวิตอยู่ พวกเขายังคงมีอำนาจและมีอิทธิพลต่อโลกมนุษย์ และบางครั้ง พวกเขาก็มีลูกกับมนุษย์ ซึ่งลูกเหล่านั้นก็คือเดมิกอดหรือลูกครึ่งเทพ ผู้ที่มีพลังพิเศษและมักจะถูกสัตว์ประหลาดตามล่า เพอร์ซี่พูดด้วยเสียงสั่นเครือ นาย นายพูดเรื่องอะไรเนี่ยโกเวอร์ เทพเจ้าอะไรกัน นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอ โกเวอร์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ และพูดว่า ฉันรู้ว่ามันฟังดูบ้า แต่ฉันกำลังบอกความจริงกับนาย เพอร์ซี่ นายคือหนึ่งในพวกเขา และนายกำลังตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวง ฉันต้องพานายไปที่ที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้ เมื่อโกเวอร์บอกความจริงกับเพอร์ซี่ พวกเขารีบกลับไปหาแซรี่ แจ็กสัน แม่ของเพอร์ซี่ ผู้ซึ่งรู้เรื่องราวทั้งหมดมาตลอด เธอรู้ว่าเพอร์ซี่ไม่ธรรมดา และเธอต้องพาเพอร์ซี่ไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเหล่าลูกครึ่งเทพ นั่นคือ ค่ายฮาร์ฟบัต สถานที่ที่ฝึกฝนและหลบภัยของเหล่าลูกครึ่งเทพ พวกเขาทั้งสามออกเดินทางด้วยรถยนต์เก่าๆ ท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรง บนถนนที่มืดมิด บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความน่ากลัว พวกเขารู้ว่ากำลังถูกตามล่า และทุกวินาทีที่ผ่านไปก็คือการแข่งขันกับความตาย และแล้ว ความกลัวก็กลายเป็นความจริง มินนาทอร์ สัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งวัวกระทิง ที่มีร่างกายใหญ่โต ก็ปรากฏตัวขึ้นกลางถนน มันพุ่งเข้าชนรถของพวกเขาอย่างจัง ทำให้รถพลิกคว่ำ แซรี่ แม่ของเพอร์ซี่พยายามปกป้องลูกชายของเธออย่างสุดชีวิต ในช่วงเวลาวิกฤต แซรี่รู้ว่าเธอต้องเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องลูกชาย เธอพุ่งเข้าใส่สัตว์ประหลาดและถูกมินนาทอร์บีบอัดร่างกายของเธอ จนสลายกลายเป็นละอองทองคำที่ส่องประกายจางๆก่อนจะหายไปในอากาศ การจากไปของแม่ทำให้เพอร์ซี่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส หัวใจของเขาแตกสลายด้วยความโกรธแค้นและเสียใจ แซรี่พูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น หนีไปเพอร์ซี่ หนีไป ลูกต้องวิ่งไปที่ค่าย ลูกต้องรอดนะ แม่รักลูก เพอร์ซี่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แม่ ด้วยความโกรธแค้นจากการเห็นแม่ถูกสังหาร เพอร์ซี่ที่ยังคงสับสนกับพลังที่เขามี ก็สามารถเอาชนะมินนาทอร์ได้สำเร็จ ก่อนที่เขาจะหมดสติตรงบริเวณหน้ารั้วของค่ายฮาร์บัส โกลเวอร์ที่รอดมาได้อย่างหวุดหวิด พยายามลากร่างของเพอร์ซี่ข้ามรั้วป้องกันเวทมนต์เข้ามาได้อย่างปลอดภัย เพอร์ซี่ฟื้นขึ้นมาในกระท่อมพยาบาลของค่าย ที่นั่นเขาได้พบกับแอนนาเบสเซส เด็กสาวผู้เฉลียวฉลาด ดวงตาสีเทาคมกริบ ลูกสาวของเทพอธีนา ผู้ซึ่งคอยดูแลและพาเพอร์ซี่เดินชมรอบๆค่าย แอนนาเบธอธิบายถึงชีวิตในค่ายฮาร์บัตที่ซึ่งเหล่าเดมิกอดจะถูกฝึกฝนให้ใช้พลังของตนเอง และเรียนรู้การป้องกันตัวจากเหล่าสัตว์ประหลาด ค่ายฮาร์บัตเป็นสถานที่ที่น่าอัศจรรย์ เต็มไปด้วยเหล่าลูกครึ่งเทพมากมาย จากเทพเจ้ากรีกหลากหลายองค์ ที่นี่เพอร์ซี่ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบเดมิกอด ได้ฝึกฝนการต่อสู้ด้วยดาบ การยิงธนู และเข้าร่วมกิจกรรมเวทมนต์ต่างๆ เขาได้สัมผัสถึงความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่ง เหมือนได้มาอยู่ในบ้านที่แท้จริงเป็นครั้งแรก เพอร์ซี่ยังได้พบกับผู้อำนวยการค่าย มิสเตอร์ดี ซึ่งที่จริงแล้วคือเทพไดโอนิซัส เทพแห่งไวน์ที่ถูกซุสลงโทษให้มาดูแลค่าย และไครอน ครูใหญ่กิจกรรมของค่าย ผู้เป็นเซนทอร์ ครึ่งคน ครึ่งม้า ผู้ปราดเปรื่อง แท้จริงแล้ว ไครอนก็คือมิสเตอร์บันเนอร์ อาจารย์วิชาภาษาลาตินที่เพอร์ซี่เรียนด้วย เพอร์ซี่ได้เห็นลุค เคลตัน ลูกชายเทพเฮอร์มิส ผู้เป็นลูกครึ่งเทพที่มีพรสวรรค์โดดเด่น ลุคดูเหมือนเป็นพี่ชายใจดีที่คอยแนะนำเพอร์ซี่ สอนเขาเรื่องการต่อสู้ด้วยดาบ และเล่าเรื่องราวชีวิตในค่ายฮาร์ฟบลัด เขายังเป็นที่ชื่นชอบและเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกครึ่งเทพหลายคน แอนนาเบธยังเล่าให้เพอร์ซี่ฟังว่าลุคเคยเป็นคนที่สำคัญกับเธอมาก เป็นเหมือนพี่ชาย และเคยช่วยชีวิตเธอไว้ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนเขาไป ทำให้ลุคมีความไม่พอใจและความขมขื่นต่อเหล่าทวยเทพ เพราะรู้สึกว่าถูกพ่อของตัวเองและเหล่าเทพเจ้าทอดทิ้ง และในระหว่างกิจกรรมจับธงอันดุเดือด ในขณะที่เพอร์ซี่ถูกโจมตีและตกลงไปในน้ำ พลังวิเศษบางอย่างก็ปรากฏขึ้น น้ำในทะเลสาบได้พุ่งขึ้นมาปกป้องเขาอย่างน่าอัศจรรย์ และเหนือศีรษะของเขาก็ปรากฏสัญลักษณ์ตีศูนย์ที่ส่องประกาย สัญลักษณ์อันเป็นที่จดจำของเทพโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเล ทุกคนในค่ายต่างตกตะลึง เพราะนี่คือการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเพอร์ซี่ เขาคือลูกชายของโพไซดอน หนึ่งในสามเทพผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างมาก เพราะเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสาม ซูส โพไซดอน เฮดิส ได้เคยทำข้อตกลงอันศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่าจะไม่มีลูกครึ่งเทพอีก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ การปรากฏตัวของลูกชายโพไซดอนทำให้เกิดความกังวลไปทั่วค่าย โดยเฉพาะไครอนที่รู้ถึงคำทำนายบางอย่าง และตระหนักดีว่าการมาถึงของเพอร์ซี่จะนำพาไปสู่วิกฤตครั้งใหญ่ ที่กำลังจะทำให้โลกเทพนิยายและโลกมนุษย์สั่นคลอน เพราะสายฟ้าของเทพซุสได้หายไป และความสงสัยก็พุ่งเป้าไปที่เพอร์ซี่ เพอร์ซี่ได้รู้ว่าเขาคือลูกครึ่งเทพ แต่การเป็นลูกชายของโพไซดอน นั้นไม่ได้มาพร้อมกับพลังวิเศษเพียงอย่างเดียว หากแต่มาพร้อมกับภาระอันยิ่งใหญ่ และอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า ใครคือผู้ที่ขโมยสายฟ้าของซุส และเพอร์ซี่จะรับมือกับโชคชะตาและภารกิจนี้ได้อย่างไร โปรดติดตามการผจญภัยสุดเข้มข้นในครั้งต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนิทานคาเฟ่ของเราไว้ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วเจอกันใหม่ค่ะ